จ้าสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับจ้าคือเก่าค่ะ คือสิ หายบายบ่ค่ะมื้อนี้ พามาเก็บกระเทียมค่ะพี่น้องเบิ่ง นำข้างทาง ใหญ่เบิดแล้วค่ะพี่น้อง อู้กำลังงามพี่น้องสะออนค่ะ แต่จะเคยบอกว่าบ่เอาข้างทางค่ะ ย้านหมาเหี่ยว <laughs> ย้านหมามันเหี่ยวหาดค่ะพี่น้อง แต่จะสิพาเข้าไปเอาข้างในกำลังเป็นดอกค่ะ เบิ่งพี่น้องงามหลาย งามคักค่ะพี่น้องแม่นเบิดค่ะพี่น้องจ้ามาเด้อเก็บ กันค่ะ มีแต่งามๆมีแต่งามๆค่ะ โอ้ยลม เสียงลมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกันค่ะ จ้าพี่น้องหาหม้องตั้งกล้องละ หาหม้องตั้งกล้องแล้วค่ะ ตั้งได้อยู่โดนบ่ โอ้โห ไปครับค่ะโอ้ยเนาะ มาค่ะมา ตัดกระเทียมนำกันจ้า อันแห้งเกิดห่างกันแห้งกอใหญ่ค่ะ ห่างเท่าใดแห้งกอใหญ่ค่ะพี่น้อง เก็บกระเทียมเก็บกระเทียม ฝรั่งเหยียบกัน
หลายๆจักสิเอากอใดค่ะพี่น้องเลือกบ่ถูก <laughs> มันหลายค่ะ จักสิตัดเอาหม้องไหนแหน่ หลายโพด แล้วจะสิหันหน้ากล้องไปทางเทิงค่ะ มีแต่หม้องงามๆ มีแต่หม้องสวยๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะสิหันหน้ากล้องไปทางพี่เด้อบัดนี้ สิตั้งได้บ่คะพี่น้อง จ้ะ พากันวินหัวเด้เนาะ สะออนซอนสาดค่ะพี่น้อง จะหาหม่องตั้งกล้องบ่ได้บัดนี้ แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง ตั้งกล้องแล้วก็เห็นค่ะ โอ้ย สามารถยำเป็นมุนค่ะ เห็นบ่เนาะค่ะ เห็นบ่ งามคักงามแน่ค่ะ มัดแบบต้นไม้ค่ะ หลายๆ จักสิตัดเอาแต่เหง้าใด มีแต่เหง้างามๆ เลือกบ่ถืกค่ะพี่น้อง มีแต่เหง้างามๆ เลือกบ่ถืก เลือกบ่ถืก เห็นบ่น้อเนาะ ย่างมาจักสิเอากอใด ซอยจ๋าเลือกกระเทียมเนี่ยพี่น้อง หลายๆก็ตัดไปบ่เป็นนะคะ ตัดกอใดก็มีแต่กองามๆ ใกล้สิเต็มถุงแล้วพี่น้อง จ้าเข็นบ่เนาะค่ะ อัน เนี่ยตั้งกล้องหม้องหนึ่งคนอยู่หม้องหนึ่งไหมค่ะ ใกล้สิเต็มถุงแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้สิเต็มถุงแล้ว โอ๊ยตาย จับถุงมือเดียวพี่น้อง โอ้ย มีแต่หม่องงามๆจักสิเอากอใด <laughs> เลือกบ่ถูกพี่น้อง มาเลือกซอยจานเนี่ยเด้อ เลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูกค่ะ แห่งอันกอที่มันอยู่ห่างๆหมู่มันแห่งกอใหญ่ค่ะ อันนี้มาค่ะ ตัดกระเทียม ชมป่ากระเทียมค่ะพี่น้อง โอ้ย แม่นเบิดค่ะ นี่แต่หม่องงามๆพี่น้อง
สวยเลือกได้สวยเลือกได้ค่ะ จะสิพาย่างเลาะ ห้อยฝรั่งมันมาเมบติ่งเอาจนว่าป่าราบค่ะ ก็มาเล็มเอาขี้เก่าค่ะแม่นบ่มาก่อนก็สิได้งามๆค่ะติค่ะพี่น้องแต่นี่ก็งามค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งใบมันโลดค่ะพี่น้องโอ๊ยตาย นั่งบ่เที่ยง <laughs> สวยบ่ค่ะสวยบ่พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวกลับมาพ้อกันค่ะ จะขอตัดก่อน มันบ่ถนัดค่ะพี่น้อง เทิงต้องทำเวลาค่ะพี่น้องแต่มื้อนี้คือสิเบิ่งกันเต็มอิ่มนะเนาะค่ะปลากระเทียม จะกลับมาพ้อกันค่ะ ขอตัดแป๊บหนึ่งค่ะ จ้าพี่น้องจ้า อู้หม่องนี้แฮงงามค่ะเบิ่ง แฮงมีแต่กองามๆค่ะพี่น้อง จากกะสิได้กลับบ้านแล้วค่ะ โอ้ยงามเพิ่นว่ะตัดขึ้นมาคือผู้หาย <laughs> เบิ่งส่วนรวมค่ะ อันห้อยเขาเจ้าย่างมันสากไปสากมามันก็ใบอัน เอิ้นหยังใบมันก็อันซ้ำกะอันนี้ค่ะ หักเบิด เอาแต่ดอกมันค่ะพี่น้อง มันไม่สวยก็เอาแต่ดอกมัน ค่ะเบิ่งพุ่มนี่ งามค่ะงามแน่พี่น้องจ้า นี่ยังมีแต่งามๆแกสิถ่ายเบิ่งค่ะเบิ่งมีแต่กอใหญ่ๆค่ะเบิ่ง เบิ่งค่ะโอ้ถึกแสงแดดอาจสิบ่เห็นคัก เบิ่งแฮงอยู่ในภูมิน้ำแฮงเหงาใหญ่ค่ะเบิ่ง มันหักเอายากค่ะพี่น้องบ่ได้เอาถุงมือมา นี่ตัวนี้ค่ะเบิ่งใบมันค่ะพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ แต่ก็ได้เต็มถุงค่ะ เต็มถุงแล้วค่ะพี่น้อง จ้ามื้อนี้ก็ฝากไว้นะคะพามาเก็บกระเทียมป่าโอ้ยทางใต้แฮงงามคักค่ะเบิ่ง เป็นแพเป็นแพอยู่ก็สิลงไปตัดอีกจักหน่อยอยู่ค่ะพี่น้อง งามคักงามแน่ ฝากไว้เด้อค่ะผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าในเด้อค่ะจะได้มีกำลังใจพาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ฝากไว้เด้อค่ะ ให้กำลังใจจ๋าแน่ สิได้มีกำลังใจเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับมาพ้อกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ผู้ใดอยากเก็บกระเทียมป่ามาเด้อค่ะ จ๋าสิพาไปเก็บ จ๋าสิพามาเก็บ จ๋าแฮ่งอยากมีหมู่ ต้องการหมู่ด่วนค่ะ ต้องการเพื่อนด่วนเข้าป่าค่ะพี่น้อง เอาไว้มาพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ค่ำแล้วค่ะ ค่ำแล้ว เต็มถุงแล้วค่ะ กลับมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย